โอ้ยปลากินขี้ไก่ให้ลูก
ครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่งเอาผลป่ามือที่สองเลยครับ มือที่สองเที่ยวนี่เป็นเที่ยวสุดท้ายคำผลมัดมือจนคำครับ
ปลามีแต่ตัวงามครับได้รุ่นครับ
ผลมัดมือ
ปลาเงินหาหมื่นครับ
จนคำ
ปลาสามโลครับ
ครับ
กิโลเครื่อง
เอามาบ่มีหมองเอาไปพักหรอกครับอัดลงอย่างเดียวนอกมาครับนอกมา
เออโอ้ถึงยิงแล้วโอ้
ยับ
ผล
เอาปืนเขาไว้เนาะปืนนี่บ่ว่างเลยเนี่ยเลย้
โอ ยบ่ว่างหอดปืน
บ่ว่างปืนเลย
ผลจนคำครับผลจนคำ
นายพรานไหม
ก็เป็นหยังนอกมาก นี่ น้ำพุ่น
รับแล้วรับแล้ว
มันสิได้ใส่ดวงเบ็ดบ่เอ้ยได้ใส่เงียบ่ล่ะ ใส่แต่ดวงเบ็ดตีกระชากกันจะบ่ได้ตีปลาหลายปานนี่
ไม่ได้กินเลยพี่
บ่ได้นั่นดอก พุ่น
อ่ะตะวัน
นี่ตรงนี้ไง
นั่นมันอย่าตั้งใจ
เอาไปเลยตัว
ตอนนี้ไม่ใช่อ้วนแล้วลงเอาเองนะเอายาตั้งใจมาสู้
อ่ะ ไป เรีย ไป เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ย
เห็นคุณปู่ไหมเห็นปู่ไหม
เอาพี่เอกดูหน่อยพี่เอกดูหน่อยน่ะดูหนูสิ
อ่ะ ปลาปูที่ตายปลาปูที่ตาย ปลาปูที่ตาย
ยาตั้งใจมาอ่ะ
นี่ดูนี่หลายหลาย
คนที่คนคน
คนบ่ให้เพิ่นเอาลง ลงขุนไปให้อีก
เดี๋ยวนี้ก็ได้มา
ขอกับบ่ให้เนาะ
พอก็บ่ให้
บ่ให้เลย
เดี๋ยวนี้ก็ได้มาเออก็ยังเติม
เพิ่นว่าอีก ประมาณห้าหกเดือน
สองปี เจอกัน
เจอกันแล้วจังค่อยจับให้ มันบ่มีมันบ่มีแนวกินกินไก่เขา
อยู่ว่าปีกะหลายจะได้หรอ อยู่ว่าเพียเราบ่เชื่อแล้วว่าเดี๋ยวทอดไปได้ไหม
มันมีมาตลอดมันบ่เป็นหยังดอก
ยวนอยู่บ่ปลาเจ็ดเพิ่นน่ะเด้ปลากระโหปลาอัน ยี่สกเพิ่น
ปลาหลายอยู่ปลายังหลาย
แล่นจนทับอะ แล่นมื้อนี้แล่นกับตาอม
แดนมืดมือครับปลา ได้รุ่นครับ ปลาเงินแสนปลาเงินหาเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้าย เอามาห้าร้อยเลยเลยเนี่ยอัดเต็มที่จับเลย
แดนมาเต็มที่ปลา
ไปไปเลยเลยเลย อ่า
ใครมาหลายเต้นออกจากรถก็มี มันจะมาที่ที่ขาด
ไทยไทยเอาจุ่มอยู่ในนี่มันเดือด นู่น
ปลาได้รุ่นครับปลาหลาย แดนมัดมือมันนี่
คือมันนอกนอกกับว่าตาย
ไม่ตายหรอก
บัดได้แท้เอาเอาน้ำแข็งใส่ว่าตาย
ออก
รถไหน เอาไฟลงไป
ปล่อยลงไปเดี๋ยวมันก็หามเรียบนั่นเอง
ฉีดยาน้ำตัว ฉีดยาในตัว
โอ้ หลายหลายเฮ็ดจังได พูดสิทธิ์บ่ได้ก็ ตกปลาบ่ได้ก็ ขอพบอีกแล้วขอพบอีกมันใส่ โลหาโลหก
โลโลเครื่องพอดีท่าน
บ่ได้ตกบ่ได้นี่
ไม่จากคำสิว่านั่นหรอดิ
เมิดกำสิเว้าเท่าไหร่ นั่นวะโต
เออ โอ้
มัน ป่าหลายเด้ มัน คิดบ่ได้ก็หมดคำสิเว้าคือว่าล่ะ นี่คันเฮาเอามาเอาลงซอยกันท่านมันก็บ่มีปัญหา มันแล่นไกลๆนึงเนาะ
เนี่ยย่างไปเอาคู่มานำเนี่ย เอาคู่มาให้ผมจะค่าเนี่ย เปิดฝาท้ายว่าอะไรเนี่ย จานมาดึง ยานมันข้างในว่าขาด
เออ บ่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 ออกกับท่านดอก ก็บ่ลง
สี่คนครับเดี๋ยว
นี่ละ ขนจนคำมืดมือมืดเว้น มืดค่าตา จบจากขนป่าแล้วก็สิไป
มาเอาเด้ อทีมไหน ทีมไหนเก่งๆบ่เก่งก็ได้บ่เด็กน้อยตกก็ได้เด้อเที่ยวเนี่ย
ไปถ้ำสูงต่อ ไปถ้ำสูงต่อ
ตกบ่เป็นมานั่งตกสเปียวก็ได้เด้อครับเด้อ ได้รุ่นทุกแนว ปลาตัวนี้ เออข้ามบ่ มันเสียงแล้ว มันขึ้นบนหลังสิไปพ่อ เอาบังคับพุ่นตอนลงน้ำพุ่น หมูอยู่ในน้ำก็ต้อนรับบ้อนเต็มอยู่พุ่นน่ะ บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามบึ้มบ้าม
มันมันไล่ย่องกันดิตา <laughs> มันมันไล่ย่องกันดิ
มัน
อาดเป็นขึ้นหน้าใสเถอะวะ
มันอันคือเก่าเนี่ยดีดีมันแข็งแรงก็
อันมาหลายพวดงวดนี้มันเหลือ
อืม
ไปเบิ่งตัว
พ่อกระเทินเด้อ
ตัวเงาก็มี
พ่อกระเทินออกมาเวิดเลย
ก็เลยอัดมาเลย
อัดมาเลย
มีปลาบึกติดมาบ่พ่อ
แห้ง
ฮะ
มีปลาบึกติดมาบ่
บอกว่าโอ้ย มันจังสิกล้าให้เฮา
พ่อกล้าให้หลาย นี่ตัวใหญ่ปล่อยเราหันวัดเนี่ย
ปลาบึกอ่ะ
เออ นี่แต่ท่อบักหำนี่ท่อบักที่นี่ นี่ก็ขนาดนี้ตัวไหนด้วย
สามโลได้เอง
นั่นเนาะ
โอ้นี่เด้ตัวรอบเครื่องอ่ะ
ตักตอบได้ตา
ตูม
จบการแสดง
มันตายสองตัวเลยขวาคนตัวนึงแม่น
เอาหำ
เปิด
จอยจ้ะเปิด
เดี๋ยวพ่อจะคืนตักหรอก
เอาเลยลูก
พ่อ
อ่ะจบ